สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่ CookingEating กับอาเล็กกันอีกนะครับ วันนี้พาท่านมา ย่างคอหมูกระทะเหล็กกันนะครับ ใช้ถ่านกับฟืนวันนี้ลุยเลยนะครับ ลมแรงมากครับท่านผู้ชม เราก็ทำการจีกันก่อนนะครับกระทะเหล็ก ร้อนๆนะครับหอมตลบอบอวนไปหมดแล้วนะครับ วันนี้มีน้ำจิ้มแจ่วนะครับ มาคู่กับคอหมูย่างนะครับ บนกระทะเหล็ก เราก็กลับด้านสองครั้งแล้วก็เราก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ สุกเร็วไฟแรงนะครับ คอหมูเราแล่มาไม่หนานะครับ นี่หอมมากๆเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวชิมด้วยกันนะครับ น้ำจิ้มก็พร้อม ผักก็พร้อม มาครับท่านผู้ชม สุกถึงก็ชิมกันเลย นะครับ นี่น้ำจิ้มนะครับ ด้วยกันครับ เงียบครับ